โอเค สวัสดีครับ เรื่องเงินเงินทองทองและน้ำมัน episode ที่ 31 นะครับ เจอกันทุกอาทิตย์ นะครับ เรามาดูกันว่า จะมีข่าวอะไรเกี่ยวข้องอาทิตย์หน้าว่าจะมีเกิดอะไรขึ้น แล้วมันจะกระทบกับการลงทุนการเทรดของเรายังไงมั่งนะครับ ทุกๆอาทิตย์เราก็จะมาเริ่มจาก Economic Calendar นะครับ วันจันทร์ <coughs> วันที่ 25 เนาะ ที่สำคัญนี่ก็คือ ECB Mr. President Lagarde speak ก็คือว่าเขาจะอัปเดตว่าโคโรนาไวรัสไปถึงไหนแล้ว วัคซีนไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ กระตุ้นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของยุโรปไปถึงไหนแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ต้องคอยติดตามดูนะครับ ถ้าใครเทรด Active Trading นะครับ ส่วนวันอังคารก็ไม่มีอะไรใหญ่นะครับ วันพุธ Crude Oil Inventory ทุกวันพุธ เช้าวันพฤหัสตี 2บ้านเรา FOMC statement นี่ก็คือว่า เขาจะดูว่าเฟดนี่เขายังดูว่า อัตราเงินเฟ้อเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ อะไรยังไงมั่งนะครับ อันนี้ก็สำคัญว่า พวก yield curve พวกอะไรเนี่ย มันสำคัญต่อ yield curve ราคาทอง ราคาดอลลาร์ ค่าดอลลาร์นะครับ แล้ววันศุกร์ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก มี pending home sale มี German unemployment change นะครับ โอเค แล้วก็เราไปดูเลยว่าเกิดอะไรขึ้นที่กับโควิด โควิด ตอนนี้ทั่วโลกกำลังระบาดหนักทั้งรวมทั้งเมืองไทยด้วย ที่ เพื่อนที่สวิตเซอร์แลนด์ก็บอกเยอรมนีเขาก็มีเคอร์ฟิวละ อังกฤษมีเคอร์ฟิวตั้งนานละ พวกยุโรปนี่เขาก็ต้องปิดเมืองรอบที่ 3 ละ เพราะว่า ควบคุมโควิดไม่ได้ ก็บอกว่าเนี่ย โควิด แอสตราเซเนกานี่ก็คือว่ายุโรป European EU นะครับเขาจะซื้อ 31 ล้าน doses ของ AstraZeneca นี่ ในไตรมาสแรกของยุโรป อันนี้ก็กระทบว่าหวังว่านะครับ วัคซีนนี้จะเป็นตัวช่วย กระตุ้นเศรษฐกิจของอังกฤษทำให้โควิด หายอย่าง ต้านโควิดได้นะครับ ควบคุมโควิดได้ ยังไม่หายหรอก ควบคุมโควิดได้นะครับ ถามอันนี้ก็คือว่าเขาต้องใช้เงินใช้เงินครับยูโรยูโรก็เดี๋ยวเราก็มาดูอีกทีนึงว่ายุโรปจะเป็นยังไงครับ เปรียบเทียบค่าดอลลาร์เนาะ โอเค แล้วก็ ต่อไปข่าวต่อไปก็คือ เกี่ยวกับดอลลาร์ก็คือเยนจะ Janet Yellen ก็คือจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของอเมริกานะครับ ถามว่านโยบายของไบเดนนี่เขาเป็นยังไงบ้างก็คือ ส่วนทาง Democrat เขาชนะ ไบเดนเป็นสีน้ำเงินนะครับ ทาง Democrat เขาชนะ President ใช่ไหมครับ แล้วก็มี Senate Senate นี่ก็คือ 50-50 ละ ทางสีน้ำเงินก็ 50 Democrat 50 Republican สีแดงก็ 50 ทาง House ก็ Democrat ก็เป็นส่วนเสียงส่วนใหญ่ Republican ก็เป็นเสียงส่วนน้อย เพราะฉะนั้น Democrat โจไบเดนเขาอยากเสนอมาตรการอะไร มันก็น่าจะผ่านได้อย่าง ไม่ยากนะครับ ยากอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่ยากเท่าที่ควรก็คือมันมีแรงต้านน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้คนนี้สำคัญ คนนี้เขาบอกว่า US government นี่ต้อง act big act big คืออะไร act big ก็คือ เอาฉีดเงินเข้าไปในกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันเยอะนะครับ ฉีดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจครับฉีดเงินเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจเยอะๆ มันมีผลกระทบกับอะไร มันมีผลกระทบกับดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าดอลลาร์จะเป็นยังไง มีผลกระทบกับดอลลาร์ ว่าเขาจะตกลงไปอีกหรือเปล่านะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ดอลลาร์เคลื่อน ขึ้นหรือลงนะครับ โอเคถามว่าจะมีอาทิตย์นี้ไหมอาทิตย์นี้คงไม่มีอะไรแน่นอน เพราะว่าเขาเพิ่งประกาศสาบานตนเข้าไป เขากำลังดำเนินการตอนนี้ สิ่งสำคัญก็คือควบคุมโควิดของอเมริกานะครับ 1 ควบคุมโควิด 2 วัคซีนเขาก็ต้องกระจายออกไปให้เยอะๆนะครับ แต่อาทิตย์หน้าจะเกิดอะไรขึ้นอาทิตย์หน้าก็คือมี Apple Tesla แล้วก็รู้สึกจะเป็น Boeing ก็เขามีผลประกอบการของ บริษัทใหญ่ๆ มันทำให้เคลื่อนที่มันทำให้พวกดาว พวกนี้ เคลื่อนไหวเยอะเพราะอันนี้เคลื่อนไหวเยอะปั๊บมันก็มามีผลกระทบเกี่ยวกับดอลลาร์นะครับเพราะเราต้องดูข่าวพวกนี้ด้วย เนาะ โอเค อาทิตย์หน้าก็น่าจะ ผันผวนไปหน่อยนะครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ควรน่าจะผันผวนหน่อย แล้วถามว่าแล้ว เราจะควรไปจะทำยังไงล่ะ ส่วนพวกระยะสั้นก็สามารถจะเทรดเป็น Channel ได้นะครับ เป็นพวกแรงต้านแรงรับอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนพวก คนที่ไม่ได้ active ในตลาดใน market นะ ก็สามารถเก็งกำไรระยะยาวได้ เพราะว่าเห็น <laughs> น้องๆ พี่ๆ น้องๆ หลายคนเขาก็อยากจะเข้ามาเทรดก็เลยบอกว่านี่เดี๋ยวจะทำวิดีโออีกอันหนึ่งไปแนะนำเกี่ยวกับพวก มือใหม่หัดเทรดหรืออยากจะลงทุนอะไรก็เดี๋ยวมือใหม่ เดี๋ยวเราจะทำวิดีโออีกอันหนึ่งเนาะโอเค แล้ว ถามว่าควรจะลงทุนอะไร ระยะยาวเห็นคิดว่าควรจะลงทุนพวกกองทุนพวกอะไรอย่างนี้ก็ถ้าเผื่อใคร มีเงินเก็บก็สามารถเก็บไปในกองทุนนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกวิดีโอหนึ่งแล้วกันเนาะ ถามว่าทองจะไปทางไหน ทองทาง fundamental หรือทางพื้นฐานเนี่ยเขายังอาจจะ sideway หรือ down อยู่นะครับเพราะเหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่า พวกอเมริกานี่สภาเขายังไม่อัดฉีดเงินเข้าไปใน system นะครับ แล้วทองตอนเนี้ยหุ้นกำลังขึ้น คนก็เอา ก็เหมือนทุกคนเนาะก็อยากจะลงทุนแล้วอะไรที่ได้ผลตอบแทนมากสุดก็จะเอาเงินไปตรงนั้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาจะดึงเงินจากอาจจะดึงเงินจากทองแล้วก็ไปลงทุนในหุ้นนะครับ เพราะว่าทองเป็นทรัพย์สินที่ safe haven ก็คือปลอดภัย ตอนนี้มันปลอดภัยละ เอาเงินไปทำอย่างอื่นที่มัน สามารถ มีผลตอบแทนมากมากขึ้น นะครับโอเค แล้วโดยส่วนใหญ่ก็จะไปที่ไหนกันก็ตลาดหุ้นอเมริกา ถามว่าระยะยาวS&P ก็ประมาณ 10%จากปี นั่นแหละ จากปีตั้งแต่ปีโดยส่วนใหญ่ที่เรียนมาเขาบอกว่า ที่เรียนมาเขาบอกว่า S&P โดยส่วนใหญ่ค่าเฉลี่ยประมาณ 10%ต่อปีนะครับ แต่บางปี ก็เยอะหน่อยอย่างปีที่แล้ว นี่นะครับมาปี แล้วก็ปี มันก็ ลบมั่ง ลบเยอะก็มีลบ 37%ก็มีนะครับ ขึ้นเยอะก็มีนะครับ เพราะโดยเฉลี่ยทั่วไป 10 ปี ปีละ 10%นะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะอยากจะเริ่มต้นลงทุนก็ไปดูกองทุนไปปรึกษาแบงก์ไปปรึกษาพวกที่เขามีlicense พวกเพื่อจะเป็นปลอดภัยเนาะ อย่าลืมนะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นเราควรจะไปปรึกษาแบงก์ปรึกษาคนที่มีlicense ที่มีใบอนุญาตว่าเออควรจะลงทุนรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ ไปลงทุนอะไรนะครับ แต่ถ้าเผื่อมีเงินลงทุนแล้วอยากจะมีเงินเอามาเสี่ยงแบบ active trading ก็เออมาคุยกันได้นะครับ โอเคfundamental จะโอ้ fundamental เรื่องน้ำมัน น้ำมัน ตอนนี้เราจบเรื่องดอลลาร์ไปแล้วเนาะจบเรื่องทองไปเรียบร้อยแล้ว เอามาคุยเรื่องน้ำมัน น้ำมันตอนนี้ความเสี่ยงมีไหมก็มีอยู่เหมือนกัน เพราะว่าน้ำมันนี่ขึ้นมาเร็วแล้วขึ้นมาแรงนะครับ ถามว่า ซึ่งปกติคิดว่าน้ำมันมันเขาจะ โดยปี 20 ปี 19 โดยเฉลี่ยเขาประมาณ 60 นะครับ ปี 20 เขาก็ประมาณนี้ 30 กว่า 40 คิดว่าปีนี้หลาย ๆ ฝ่ายหลาย ๆ พวก Goldman Sachs หลายๆหลาย ๆ สถาบันหลาย ๆ institution ก็บอกว่า น้ำมันน่าจะโดยเฉลี่ยปีนี้น่าจะ 45 50 นะครับ แต่ตอนนี้มันก็ 50 ขึ้นมาแล้ว 53 ขึ้นมาแล้ว ถามว่าขึ้นมาเร็วแล้วก็ขึ้นมาแรง ถามว่ามีโอกาสมีความเสี่ยงมีความขึ้นไปอีกไหมถามว่า ขึ้นไปมีโอกาสขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ แล้วช่วงนี้seasonal นี่ น้ำมันก็ยังไม่ไปไหนเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น น้ำมันมีขึ้นอยู่ 2 อย่างก็คือ วัคซีนในอเมริกา เขาฉีดกันเยอะหรือเปล่าเขากระจายกันทั่วถึงหรือเปล่า แล้วเราถ้าเผื่อถ้าเขากระจายกันทั่วถึง เขากระจายกันเรียบร้อยแล้ว คนในอเมริกาก็อยากจะไปขับรถไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เพราะเขาปีนี้ปีที่แล้วทั้งปีเขาอยู่แต่บ้านนะครับเขาอยากจะไปนู่นไปนี่ เพราะฉะนั้น demand ของน้ำมันกลับมาแน่ ถ้าเผื่อวัคซีนกระจายไปทั่ว น้ำมันโดยส่วนใหญ่ เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 ก็คือราคาน้ำมันจะพุ่งสูงขึ้นเพราะว่า demand เดือน 6 เดือน 7 เขาจะขับรถกันเยอะก็คือเป็น summer ของเขาก็โดยส่วนใหญ่เขา summer เขาขับรถไปเที่ยวกันไปนู่นไปนี่นะครับ เพราะฉะนั้นเดือน 3 เดือน 4 เดือน5นะราคาน้ำมันโดยปกติ เขาจะขึ้นนะครับ เพราะว่า demand แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้น เรามีโควิด เราก็ต้องดูกันว่าวัคซีนกระจายไปถึงไหนนะครับ อันที่ 2 ก็คือOPEC เขา กำจัด limit การผลิตน้ำมันกันยังไง ถ้าเกิดเขา limit เยอะ supply น้อย ราคาก็พุ่ง แต่ถ้าเผื่อต่างคนต่างอยากผลิตอยากได้เงิน ราคาน้ำมันก็ตกนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกัน โอเค fundamental เรียบร้อยแล้วเนาะ เรามาดู technical กันดีกว่า technical ก็เริ่มจากดอลลาร์เลย ดอลลาร์เราก็คิดว่า ตอนนี้ ดอลลาร์น่าจะไปตอนนี้ก็ยังไม่ break out นะครับ ก็ยังดูว่าเออเขาจะลงไปอีกหรือเปล่าจำได้ไหมว่า fundamental นี่ Janet Yellen เขาบอกว่าต้อง act big เพราะฉะนั้นอเมริกาต้องอัดฉีดเงินเข้าไปเยอะๆ ถ้าเผื่ออเมริกาอัดฉีดเงินเข้าไปดอลลาร์เข้าไปเยอะๆ ค่าของเงินดอลลาร์จะตกนะครับ ค่าของดอลลาร์จะตกตกมาเรื่อยๆ ก็ตกมาถึงไหนเราก็ยังไม่รู้ ตอนนี้ก็ต้องคาดสถานการณ์ก่อน ว่าจะตกมาถึงไหนนะครับ อันนี้ก็คือโซนของเขาเนาะ ตกมาถึงไหนหรือเปล่า ตกมาถึงนี่หรือเปล่า หรือตกมาถึงนี่ หรือตกมาถึงนี่ เรายังไม่รู้นะครับ โดยเฉลี่ยก็คาดว่าจะตกมาถึงนี่ หรือตกมาถึงนี่นะครับ นี่ก็คือดอลลาร์ แล้วพวกที่เทรดสกุลเงินพวก Forex ต่างๆ ก็สามารถไปหา opportunity หาโอกาสไปเทรดเอานะครับ อันนี้ก็คือระยะยาวเป็นอาทิตย์เนาะ ถามว่าอาทิตย์นี้จะไปไหน ทีนี้ ก็น่าจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆนี้นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่คิดว่ายังขึ้นก็ขึ้นไม่เยอะ น่าจะเป็น sideway แล้วก็ขาลงมากกว่า เพราะ fundamental เขาบอกว่ามันน่าจะลงนะครับ โอเค ดอลลาร์ก็เป็นอย่างนั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ fundamental ต่อไปก็น่าจะนู่นแหละ ลงมา 88 ขึ้นไปก็แรงต้านก็อยู่ที่ 91 นะครับ โอเค ทองไปถึงไหนแล้ว ทองเราก็ ขึ้นมาเยอะแล้ว <laughs> ขึ้นมาเยอะแล้ว อาจจะเป็นขาลงก็ได้นะครับ แต่ถ้าราคา ทองทรัพย์สินนะทรัพย์สินปลอดภัย แต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ทุกคน <laughs> เขาเห็นว่า เขาเรียกอะไรล่ะ พวก Vaccine ออกมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นทองเป็นตัวเล่น ตัวที่จะขับเคลื่อนราคาทองให้สูงขึ้นนี่ก็คือ inflation inflation ก็คืออัตราเงินเฟ้อนั่นเอง ถ้าเผื่อมีเงินเฟ้อเข้ามานะครับ ทองก็จะสูงขึ้น แต่ช่วงนี้คิดว่าทองจะ sideway แล้วก็ down down นะครับ ถามว่า down ไปถึงเท่าไหร่ก็ประมาณตอนช่วงนี้นะ ประมาณ 1,775 นะครับ ตอนนี้ก็คืออันนี้ก็คือแรงต้านของเขา แล้วก็ จะเห็นได้ว่าแถวนี้มาถึงจุดนี้เขามีแรงซื้อ นะครับ มาถึงจุดนี้เขามีแรงซื้อตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วถึงจุดนี้เขามีแรงซื้อตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะครับ แต่อีกทางหนึ่งก็คือมันเขาจะมีแรงขายตรงนี้ นะครับ ถ้าเปิดหลุดตรงนี้มาอันต่อไปก็น่าจะเป็นแถวๆนี้แหละ นะครับแถวๆ1,678หรือ1,650เลื่อนลงมาเป็น1,650นะครับแถวๆนี้ ถ้าเปิดเป็น1,650ต่อไปก็นู่นแหละประมาณพัน เท่าไหร่เอ่ย1,450นะครับ นั่นก็คือของทอง แต่โดยส่วนใหญ่คิดว่า sideway แล้วก็ down นะครับ เหตุผลเพราะว่าดอลลาร์ก็ยังไม่อัดฉีดเข้ามา แล้วทรัพย์สินส่วนใหญ่ถ้าเผื่อผลประกอบการดี คนก็จะเอาเทเงินเข้าไปในตลาดหุ้นนะครับ เพราะตลาดหุ้นตอนนี้ก็มี new high ขึ้นไปเรื่อยๆ new high ขึ้นไปเรื่อยๆ new high ขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น คนส่วนใหญ่ก็จะเอา ฉันเอาเงินฉันไปลงทุนในตลาดหุ้นดีกว่า ตอนนี้ตลาดหุ้นกำลังฮอตนะครับ ถ้าเขาบอกว่ากำลังฮอตนะเขาก็เลยเอาเงินลงทุนไปเข้านั้น ส่วนผมก็มันก็แล้วแต่ 10%ที่เรียนมาแค่นั้นจบ โอเค ส่วนทางน้ำมัน น้ำมันก็คือขึ้นไปสูงแล้ว น่าจะลงมาอีกนะครับ และอันนี้ก็อย่างว่า ระยะยาวโดยส่วนใหญ่เขากับ Vaccine ไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ ตลาด OPEC ก็ไปถึงไหนแล้วนะครับ คิดว่าน้ำมันน่าจะเป็น sideway แล้วก็ขาลงนะครับแต่ในอาทิตย์หน้าอย่างไรก็ตาม แต่ถ้าเผื่อ inventory เขา oil report ออกมาทุกๆวันพุธ ถ้าเผื่อเขาอาจจะมีแตกปุ๊บขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ดูสถานการณ์อีกทีหนึ่ง ตลาดก็คือตลาดเราแน่นอนไม่ได้นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้น น้ำมันตอนนี้น่าจะเป็น sideway และขาลง เพราะว่า demand มันยังไม่มานะครับเทคนิคนี้ก็คือ อุ้ย break R2 แต่ว่าคิดว่า R3 ไปไม่ถึง น่าจะกลับมา R1 แล้วไม่ก็ pivot point ตรงนี้นะครับ 47.225 นะครับ โอเค ยังไงก็ตามก็เรื่องเงินเงินทองทองและน้ำมันก็มีแค่นี้สำหรับอาทิตย์นี้อย่าลืม subscribe อย่าลืมติดตามกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอาทิตย์หน้า แล้วเดี๋ยวมีวิดีโอต่างๆออกมา เพราะว่าตอนนี้ <laughs> กลับมาอยู่กรุงเทพแล้ว เข้ามาในพื้นที่สีแดงละ แต่ว่าไม่เป็นไร เรามาทำวิดีโอกันนะครับ ตอนนี้ยุ่งๆหน่อยก็ เดี๋ยวเราจะมาทำวิดีโอกันให้ดู ยังไงก็ตามเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย